ครับก่อนอื่นนะฮะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟิสิกส์ไทบ้านกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ไม่ได้พบได้เจอกันนานเลยนะครับสำหรับการลงคลิปเกี่ยวกับการเรียนฟิสิกส์เนาะเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของพลังงานในระบบนะซึ่งอยู่ในเนื้อหาของฟิสิกส์ม .หก เรื่องความร้อนและแก๊สนะครับก็ต่อเนื่องจากหัวข้อที่แล้วเนาะหัวข้อที่แล้วก็จะเป็นเรื่อง พลังงานจลน์ของแก๊สนะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเรียนพลังงานในระบบกันนะครับมาดูว่ามันจะมีความเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันยังไงนะครับก่อนจะไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะไปชมกันเลย สำหรับพลังงานในระบบนะก่อนอื่นเนี่ยเรามาให้นิยามเกี่ยวกับคำว่าระบบกันก่อนนะครับคำว่าระบบหมายถึงอะไรนะในที่นี้ระบบเนี่ยมันหมายถึงการรวมสิ่งต่างๆเข้าไว้นะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับแต่ถ้าในเรื่องแก๊สเนี่ยนะเราจะหมายถึง โมเลกุลทุกตัวนะครับของแก๊สในภาชนะที่ต้องการศึกษา นะอย่างเช่นในในไอ้ลูกสูบเนี่ย ถ้าเราจะศึกษาเกี่ยวกับระบบของลูกสูบนะครับ ระบบของเราก็จะหมายถึงโมเลกุลของแก๊สทุกตัวที่อยู่ในลูกสูบตัวนี้ โอเคนะอันนี้คือระบบของเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานในระบบนะครับก็คือ พลังงานทั้งหมดของโมเลกุลของแก๊สในระบบนั้นๆนะครับ ผมจะสรุปไว้ตรงนี้เนาะพลังงานในระบบก็คือ พลังงาน ทั้งหมด ของโมเลกุลของแก๊ส ในระบบนั้นนะ พูดง่ายๆก็คือเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับโมเลกุลของแก๊สนั่นเองนะครับโอเคเนาะ ทีนี้เนื่องจากคุณสมบัติของแก๊สอุดมคตินะครับมันจะไม่มีแรงใดๆที่มากระทำต่อโมเลกุลนะไม่จะไม่ว่าจะเป็นแรงโน้มถ่วง นะหรือว่าแรงจากโมเลกุลกระทำต่อกันเองก็ตามเนี่ยมันจะไม่มีแรงกระทำต่อกันและกันนะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีพลังงานศักย์เกิดขึ้นนะครับ พลังงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากแก๊สตัวนี้ เป็นพลังงานจลน์เท่านั้นนะครับเป็น อี เค เท่านั้น เพราะฉะนั้นผลรวมของพลังงานจลน์เนี่ยนะพลังงานจลน์เฉลี่ยของโมเลกุลของแก๊สทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นพลังงานภายในระบบเลยพูดง่ายๆก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นในระบบเนี่ย มันเป็น พลังงานจลน์มันเป็น อี เค อ่าโอเคเนาะ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ดังนี้ครับเราสามารถเขียนสมการได้ดังนี้เนาะก็จะเป็น U เท่ากับ เอ็น อี เค อี เค bar ด้วย U ก็คือเป็นพลังงานในระบบนะครับ N ก็คือจำนวนโมเลกุลของแก๊ส แล้วก็ อี เค ก็คือพลังงานจลน์เฉลี่ยนั่นเองนะครับ เราเรียนมาแล้ว ซึ่งไอ้ อี เค เนี่ยมันมีหลายสมการเลยที่เราสามารถเขียนได้นะครับ อย่างเช่นตัวแรกก็คือ อี เค bar เท่ากับสามส่วนสอง สามส่วนสอง เค บี ที นี่ถ้าใครจำไม่ได้ก็ ลองไปทบทวนดูนะครับ ลองไปทบทวนดู หรือ U เท่ากับสามส่วนสอง N K B T ก็คือถ้าเราคูณจำนวนโมเลกุลของแก๊สเข้าไปนะครับจำนวน N ตัว ก็จะได้สมการตัวนี้ออกมา มีอีกนะครับ U เท่ากับ สามส่วนสอง N R T แล้วก็ U เท่ากับ สามส่วนสอง P V นี่ก็คือในการหา พลังงาน พลังงานจลน์ของแก๊สในระบบนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการทราบการเปลี่ยนแปลงพลังงานในระบบที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือว่าพลังงานที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเราจะหาความสัมพันธ์ของเดลต้า U ก็คือพลังงานที่เปลี่ยนไปนั่นเอง นี่ผมก็จะเคลียร์ตัวนี้เนาะ พลังงานที่เปลี่ยนไปก็คือเดลต้า U นะครับเดลต้า U ก็คือ U สองลบ U หนึ่งนะครับหรือว่า U หลังลบ U ก่อนนั่นเองเนาะ โอเคก็จะเป็นแบบนี้นี้สมการไอเดลต้า U เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบเนาะมีมีพลังงานเกิดขึ้นหลายแบบทั้ง อุณหภูมิที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ ในส่วนของปริมาตรที่เปลี่ยนไปด้วยถ้าเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปก็จะมีอยู่สองสมการก็คือเดลต้า U เท่ากับ สามส่วนสอง N K B เดลต้า T นะครับก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปอันนี้อุณหภูมิเราใช้ในหน่วยเคลวินนะ อุณหภูมิใช้ในหน่วยเคลวินนะครับ ค่า N ค่า K พวกนี้เราก็คงทราบกันมาแล้วนะครับถ้าใครเรียนในคลิปก่อนๆก็คงทราบกันดีเนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับในกรณีที่ พลังงานในระบบเนี่ยมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปนะครับก็คือเดลต้า U เท่ากับ สามส่วนสอง เอ็น อาร์ เดลต้า T สองสมการนี้ใช้เมื่ออุณหภูมิ เปลี่ยนนะครับอุณหภูมิเปลี่ยน โอเคเดลต้า T ก็คือ T สองลบ T หนึ่งโอเคเนาะ แล้วก็อีกสมการหนึ่งนะครับก็คือสมการที่ใช้หาพลังงานในระบบเมื่อปริมาตรเปลี่ยนไป คือเดลต้า U เท่ากับ สามส่วนสอง P เดลต้า V ต่อไปนะครับถ้าเราพิจารณาการเปลี่ยนแปลงปริมาตรของแก๊สในกระบอกสูบด้วยนะฮะก็คือรูปนี้เนาะ รูปนี้นะครับ จากเดิมที่มันมีปริมาตรเป็น V อยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีความดันเป็น P เนาะนี้ถ้าแก๊สมันเกิดการขยายตัวนะครับแก๊สมันเกิดการขยายตัวโดยที่ความดันของแก๊สมันคงตัว นะจนกระทั่งแก๊สมันมีปริมาตรเพิ่มขึ้นเป็นเดลต้า V แล้วก็ถ้าสมมติว่าลูกสูบตัวนี้ลูกสูบตัวนี้มันมีพื้นที่หน้าตัดเป็นพื้นที่ A เนาะนี้ให้ให้สัญลักษณ์เป็นพื้นที่ A นะครับ ตรงนี้นะฮะ พื้นที่หน้าตัดพื้นที่หน้าตัด นะครับ เพราะฉะนั้น แรงที่กระทำนะครับแรงดันที่ลูกสูบกระทำต่อไอ้ตัวเนี้ยนะครับแรงดันที่แก๊สกระทำต่อลูกสูบตัวดีแรงดันที่แก๊สกระทำต่อลูกสูบก็จะเป็น F เป็นแรง F ตัวนี้ ซึ่ง จากเรื่องของความดันนะครับเรารู้สมการแล้วก็คือ F เท่ากับ พี เอ มาจากไหนก็มาจากสมการ P เท่ากับ F ส่วน A ตัวนี้นะ ก็ย้าย A ขึ้นไปคูณก็จะได้แรงดันตัวนี้ ขึ้นมานะครับ F เท่ากับ พี เอ แล้วไอแรงดันตัวนี้มันทำให้ลูกสูบมันเคลื่อนที่ได้เป็นระยะเดลต้า x เราสามารถหางานได้ครับ มีแรงกระทำทำให้วัตถุเคลื่อนที่เกิดงานก็คือสมการอะไรฮะ W เท่ากับ เอฟ เอส นะจาก W เท่ากับ เอฟ เอส ทีนี้ F ของเรามันเท่ากับ พี เอ ถูกไหมฮะ แล้ว S ของเราล่ะ S ก็คือระยะเดลต้า x ตัวนี้ผมก็เลยแทนไปเป็นเดลต้า เดลต้า x โอเคไหม อ่าแล้ว I A คูณ x A คือพื้นที่หน้าตัดพื้นที่หน้าตัดคูณความยาวก็คือปริมาตร พื้นที่หน้าตัดคูณความยาวก็คือปริมาตรเพราะฉะนั้น W จะเท่ากับ P คูณเดลต้า V หรือ P คูณด้วย V สองลบ V หนึ่ง นั่นเองอันนี้ก็คือในส่วนของ งานที่เกิดขึ้น โอเคนะฮะ งานที่เกิดขึ้นจาก จากระบบหรือว่าเกิดขึ้นจากตัวกระบอกสูบตัวนี้ นอกจากนี้แล้วนะครับพลังงานในระบบเนี่ยมันยังมีความสัมพันธ์กับความร้อนด้วยนะมีความสัมพันธ์กับงานด้วยนะครับก็คือถ้าสมมติว่ามันมีการถ่ายโอนความร้อนในภาชนะปิดแบบนี้นะครับในระบบหรือในภาชนะปิดแบบนี้ ผลของการถ่ายโอนความร้อนนะก็จะเท่ากับผลรวมของพลังงานในระบบที่เปลี่ยนแปลงไป นะกับงานในระบบที่ถูกกระทำโดยสิ่งแวดล้อมนั้นด้วยนะก็จะเป็นไปตามกฎอนุรักษ์พลังงานหรือว่ากฎข้อที่หนึ่งของอุณหพลศาสตร์นะครับ First Law of Thermodynamics นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเขียนสมการได้เป็น Q เท่ากับ delta U บวก W อันนี้คือเมนหลักที่เราไล่มาทั้งหมดนี้เลยนะครับ โดยที่ delta U ของเราก็คือไอ้สมการ สามสี่ สมการพวกนี้นะครับ อันนี้คือ delta U ของเราที่เราสามารถนำไปหามาได้ แล้วก็ W ของเราก็คือตัวนี้ อ่า W ของเราก็คือตัวนี้ โอเคเนาะ อันนี้คือที่มาทั้งสองของสมการตัวนี้ว่า เอ๊ะ delta U เนี่ยเราจะหามาได้ยังไง แล้วก็ในส่วนของ W เนี่ยเราจะหามาได้ยังไงนะครับ ทีนี้มันมีเงื่อนไขในการใช้สมการอีกนะครับ ซึ่งเงื่อนไขสมการเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ หก ตัวนะครับ หนึ่งก็คือในการพิจารณา Q อ่ะ ถ้า Q เป็นบวก แสดงว่าความร้อนเนี่ยมันเข้าสู่ระบบ สมมุติว่าเราเราคำนวณออกมาเนาะคำนวณในโจทย์ออกมาแล้ว Q ได้เป็นบวก แสดงว่าความร้อนเนี่ยมันเข้าสู่ระบบ Q เป็นลบความร้อนก็ออกจากระบบ อันนี้โดย common sense ของเราเลยนะครับ ทุกข้อทุกอย่างเนี่ยเหมือนเป็นไปตาม common sense ของเรา เดลต้า U เดลต้า U เป็นบวก ก็แสดงว่าพลังงานในระบบเพิ่มขึ้น พลังงานในระบบเพิ่มขึ้นได้ยังไงบ้างอ่ะเพิ่มขึ้นอุณหภูมิ อุณหภูมิเพิ่ม พลังงานในระบบเพิ่ม ถูกไหมปริมาตรเพิ่มอ่ะปริมาตรเพิ่ม พลังงานในระบบก็เพิ่ม สอง เดลต้า U ติดลบ เดลต้า U ติดลบก็แสดงว่าพลังงานในระบบลดลง พลังงานในระบบลดลงก็หมายถึงอุณหภูมิลดลงนะครับ อุณหภูมิลดลง พลังงานในระบบก็ลดลง โอเคเนาะ W W เป็นบวกก็คือระบบทำงานเอง ก็คือแก๊สมันหดมันขยายตัวของมันเองนะพูดง่ายๆก็คือปริมาตรเพิ่มขึ้น ปริมาตรเพิ่มขึ้นแก๊สขยายตัวเองนะครับต่อมาติดลบอะไรติดลบงานที่ให้กับระบบพลังงานไอ้อะไรเนี่ยงานที่ให้กับระบบติดลบแสดงว่าปริมาตรมันลดลง ปริมาตรลดลงมันเกิดจากอะไรคนออกแรงกับลูกสูบนะครับ ออกแรงกดลูกสูบทำให้ในส่วนของปริมาตรลดลง ก็จะทำให้งานติดลบนั่นเองโอเคเนาะอันนี้คือเงื่อนไขทั้งหกข้อนะครับ ก็ตาม common sense ของเราเลยนะครับ เพียงแค่เราจำสมการตัวนี้ได้ สมการพวกนี้ได้นะครับ สมการพวกนี้ก็มีมาอยู่แล้วในเรื่องของแก๊สไอพลังงานจลน์ของแก๊สนะครับ โอเคเนาะทีนี้เราไปทำโจทย์เกี่ยวกับพลังงานในระบบกันดีกว่านะครับโอเคเนาะโจทย์ข้อแรกนะครับเขาบอกว่าแก๊สอุดมคติในระบบหนึ่งถูกอัดให้ปริมาตรลดลงนะจาก ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรเป็น สิบ ลูกบาศก์เมตร โดยที่ความดันคงตัวเท่ากับ สอง บรรยากาศนะสองบรรยากาศก็คือ สอง เอ ที เอ็ม เนาะเขาถามว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใดถามหางานสมการที่เราจะหยิบมาใช้ก็คือสมการ W เท่ากับ P delta V นั่นเองนะครับ เราก็แทนค่า P ลงไปเลย P สอง เอ ที เอ็ม เนาะ เราจะใช้เป็น ในหน่วยสองคูณสิบยกกำลังห้าก็ได้เนาะสองคูณสิบกำลังห้าปาสคาลนะครับแล้วก็ delta V delta V ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ วี สองลบ วี หนึ่ง วี สองก็คือ สิบถูกไหมอ่า มันมันมันลดลงนะครับจากเดิมยี่สิบอันนี้คือ วี หนึ่งอันนี้คือ วี สอง เพราะฉะนั้น ตรงนี้เดี๋ยวกลับไปนิดนึงอ่ะกลับไปนิดนึง ก็จะเป็น W เท่ากับ P คูณ วี สองลบ วี หนึ่งโอเคเดี๋ยวจะข้ามขั้นเกินไป P เราใช้ในหน่วยของปาสคาลก็จะเป็น สองคูณ สิบกำลังห้าเพราะว่าไอ้หนึ่ง เอ ที เอ็ม เนี่ย มันเท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังห้านะฮะอันนี้ผมผมประมาณเอานะ หน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ โอเค วี สอง เป็นสิบแล้วก็ วี หนึ่ง เท่ากับยี่สิบลูกบาศก์เมตร นี่ก็คำนวณออกมานะครับ ติดลบเป็น W เท่ากับ ลบเท่าไหร่ฮะสิบคูณสองเป็นยี่สิบติดลบยี่สิบ คูณสิบกำลังห้า งานหน่วยเป็น จูลนะครับหรือสองลบสองคูณสิบกำลังหกจูลนะครับ งานที่ติดลบหมายถึงอะไรหมายถึงเราทำงานให้กับระบบอันนี้ไม่ใช่ระบบทำงานเองไม่ใช่แก๊สทำงานเองนะเป็นเราทำงานให้กับระบบนะครับก็คือแก๊สมันถูกอัด นะครับ โอเคทีนี้ไปดูข้อต่อไป ต่อมาข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าในการอัดแก๊สฮีเลียมในระบบปิดจำนวน ศูนย์จุดสอง กิโลโมลจากปริมาตร ศูนย์จุดหก ลูกบาศก์เมตรให้เหลือ ศูนย์จุดสอง ลูกบาศก์เมตรนะครับด้วยความดันคงตัว สามคูณสิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร กอไก่งานที่ใช้ในการอัดแก๊สฮีเลียมเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใด แล้วก็ขอไข่นะครับพลังงานในระบบของแก๊สฮีเลียมเนี่ย มี เปลี่ยนไปเท่าใดนะครับถามหางานกับถามหาพลังงานนะครับถ้าถามหางานเราก็ใช้สมการนี้เลยนะอันนี้กอไก่เนาะ W เท่ากับ P delta V โดยที่ P เขาก็ให้มาแล้วนะครับ P เขาให้มาแล้วเท่ากับสามคูณสิบกำลังห้า ส่วน delta V ก็จะเป็น วี สอง ลบ วี หนึ่ง วี สอง ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ วี หนึ่ง ก็คือตัวนี้ ก็จะเป็นสามคูณสิบกำลังห้าคูณกับ ศูนย์จุด สอง ลบด้วย ศูนย์จุดหก นะครับ เป็น ศูนย์จุดสี่ เนาะ ลบ ศูนย์จุดสี่ ลบ ศูนย์จุดสี่ คูณสามก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ลบ หนึ่งจุดสอง คูณสิบกำลัง ห้านะหน่วยเป็นจูล ก็คือเราทำงานให้กับระบบนะครับ ก็เลยคำนวณออกมาได้เป็นติดลบนั่นเองเนาะ ทำงานให้กับระบบนะครับ ส่วนข้อไข่นะครับ เขาทำหาพลังงานภายในระบบ พลังงานภายในระบบก็คือเดลต้า เดลต้า U ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันมันเป็นในส่วนของปริมาตรเนาะไม่ใช่อุณหภูมินะครับ เป็นในส่วนของปริมาตร เพราะฉะนั้นเราสามารถคำนวณหาเดลต้า U ได้จากสมการเดลต้า U เท่ากับ สามส่วนสอง P เดลต้า V P เดลต้า V เราก็หามาแล้วก็คือตัวนี้เนี่ย P เดลต้า V โอเคไหมเราก็ แทนค่าเข้าไปเลยเป็น สามส่วนสอง คูณ W ก็คือ สามส่วนสอง คูณด้วย ลบ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบกำลัง ห้า นะครับคำนวณออกมาก็ได้เดลต้า U เป็นไงฮะ ติดลบไหม ติดลบด้วยนะครับ ตัดตัดเหลือ ศูนย์จุดหก สาม หก สิบแปด เป็นลบ หนึ่งจุดแปด คูณ สิบกำลัง ห้า หน่วยเป็น จูล เดลต้า U ติดลบหมายถึงอะไร เดลต้า U ติดลบหมายถึงพลังงานในระบบลดลง พลังงานลดลง ถ้ามันเพิ่มขึ้นมันก็จะเป็นบวกนะครับ โอเคเนาะ ตาม common sense ของเราเลย นี่ไปดูข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปจะเป็นในส่วนของโจทย์แบบฝึกหัดสสวท โอเคนะ ไปดูกัน ในส่วนของแบบฝึกหัดสสวทนะครับ เรื่องพลังงานในระบบเนี่ยเขาบอกว่า แก๊สจำนวนหนึ่งในกระบอกสูบมีปริมาตร วี หนึ่ง ทำให้มีปริมาตร วี สอง โดยที่ ความดันคงที่นะครับ จงหางาน ที่ทำโดยแก๊สและงานที่ทำต่อแก๊ส งานที่ทำโดยแก๊สก็จะเป็น สมการ W เท่ากับ P เดลต้า V เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นงานที่ งานที่ทำโดยแก๊สเนาะ งานที่ทำโดยแก๊สก็จะเป็น ในส่วนของ วี สอง ลบ วี หนึ่ง เหมือนกัน แต่ว่า วี สอง เนี่ยมันจะมากกว่านะ งานที่ทำโดยแก๊ส วี สอง มากกว่า วี หนึ่ง งาน ที่ ทำโดยแก๊ส โอเค ก็จะเป็น W เท่ากับ P คูณกับ V สอง ลบ V หนึ่ง นะครับ ค่าที่ออกมาก็จะเป็นเป็นบวก โอเคเนาะ ส่วนงานที่ทำต่อแก๊สอ่ะ งานที่ทำต่อแก๊ส ต่อแก๊ส อันนี้ผมผมดอกจันไว้แล้วกันว่ามันเป็นบวกนะครับ วี สอง ก็จะน้อยกว่า วี หนึ่ง นะครับ จาก W เท่ากับ P delta V W ก็จะเท่ากับ P วงเล็บ V สอง ลบ V หนึ่ง เหมือนกัน เออ แต่ V สอง มันน้อยกว่า V หนึ่ง อ่ะ ค่าที่ออกมาก็จะเป็นลบประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ ไปดูข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่าจงหางานในการอัดแก๊สอาร์กอน หนึ่ง กิโลโมล จากปริมาตร สองจุดสองสี่ คูณ สิบกำลังสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตร เดซินะ ที่ศูนย์องศาเซลเซียส ความดัน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร ก็คือ หนึ่ง เอ ที เอ็ม เนาะ ให้มีปริมาตรเป็น หนึ่งจุด หนึ่งจุดสี่ศูนย์ คูณ สิบกำลังสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตร ที่ความดันเดียวกัน ความดันเดียวกันเนาะ จงหางานก็คือหา W นะครับ จากสมการ W เท่ากับ P delta V ความดันเดียวกัน ความดันเดียวกัน แสดงว่า P เราใช้เป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบกำลังห้า เหมือนกัน วี สอง ลบ วี หนึ่ง อ่า วี สอง ของเราก็คือตัวนี้ ส่วน วี หนึ่ง ก็คือตัวนี้ มันเป็นการอัดแก๊สให้ให้ปริมาตรมันลดลงใช่ไหม ถ้าเราดูแนวโน้มปริมาตรมันลดลง เพราะฉะนั้นค่าที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นลบแน่นอนนะครับ โอเค ทีนี้ผมแทน P เข้าไปนะครับ หนึ่ง ผมเขียน หนึ่งคูณสิบกำลังห้าเลยแล้วกันเนาะ ขี้เกียจมีจุดทศนิยมนะครับ คูณกับ วี สอง ลบ วี หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ่ะ คูณ สิบกำลังสี่ ลบด้วย สองจุดสองสี่ นะครับ คูณ สิบกำลังสี่ เนาะ ลูกบาศก์เดซิ เดซิ สิบกำลัง สิบกำลังลบหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณกับลูกบาศก์ สิบกำลังสาม ก็จะเป็นคูณ สิบกำลังลบสี่ โอเคเนาะ m กำลังสามนะครับ ทีนี้ก็คำนวณออกมานะตอนนี้ก็คำนวณออกมาได้เป็น ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ คูณสิบกำลังสี่ แล้วก็ คูณด้วยสิบกำลังลบสี่ โอเคทีนี้ก็จะเป็นหนึ่งคูณสิบกำลัง ห้า นี่ก็ตัดกันตัดกันนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุด แปดสี่ นะครับ คูณสิบกำลัง ห้า หน่วยเป็น จูล โอเคเนาะ นี่ไปดูข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าจากข้อที่สองเนี่ยก็คือข้อที่ผ่านมาเนาะข้อที่แล้วนะครับเขาบอกว่า พลังงาน พลังงานภายในของแก๊สอาร์กอนที่เปลี่ยนไป และความร้อนที่คายออกมาเนี่ย เป็นเท่าใด พลังงานภายในก็คือเดลต้า เดลต้า U นะครับ แล้วก็ความร้อนก็คือ Q เราสามารถหาทั้งสองนี้ได้นะครับ เราสามารถหาเดลต้า U ได้จากสมการอะไรบ้างครับ เดลต้า U เท่ากับสามส่วนสอง N K B T หรือเดลต้า U เท่ากับ สามส่วนสอง P เดลต้า V ซึ่งไอ P เดลต้า V เราหามาแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับ P เดลต้า V เราหามาแล้ว เราก็สามารถหาเดลต้า U เท่ากับสามส่วนสอง P เดลต้า V ได้ นะครับ ส่วนไอ Q ตัวเนี้ยเราก็สามารถหาได้จากสมการ Q เท่ากับเดลต้า U บวก W ถ้าเราใช้เดลต้า U เป็นสามส่วนสอง P เดลต้า V P เดลต้า V เพราะฉะนั้น W ของเราก็คือไอ P เดลต้า V เมื่อกี้ที่เราคำนวณออกมานะครับ ก็จะได้ค่า Q ตัวนี้ออกมา โอเคนะ ลองคำนวณดูนะครับ ก็ จบลงไปนะครับสำหรับในเรื่องของพลังงานในระบบเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมจนจบคลิปนะ หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ